สวัสดีครับ ผมวัดนะครับที่ปรึกษาการขาย MG นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการยกที่ปัดน้ำฝนสำหรับรถ MG ทุกรุ่นนะครับ สังเกตนะครับที่ปัดน้ำฝนของรถ MG จะ ทุกรุ่นจะติดส่วนของฝากระโปรงนะครับ เวลายกนะครับ วันนี้แนะนำในส่วนของเทคนิคการยกที่ปัดน้ำฝนนะครับ ยังไงให้ถูกวิธี เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการยกปัดน้ำฝนทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเข้ามาตัวรถนะครับ ก็จะส่วนของเปิดสวิตช์ on ไฟนะครับ เพราะว่ากุญแจอยู่กับที่เราอยู่แล้ว นะครับ เปิดโดยไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้นะครับ ให้ไฟ ระบบไฟต่างๆ เปิดติดขึ้นมานะครับ ในจังหวะที่เรากดสวิตช์ปิด1ครั้งนะครับ มันจะมีระยะเวลาให้ 15 วิในการกดที่ปัดน้ำฝนนะครับ ลงมา 1 ครั้งนะครับ สังเกตที่ปัดน้ำฝนจะเป็นแนวตั้งให้เรายกได้นะครับ เราก็สามารถยกขึ้นไปในแนวตั้งได้แล้วครับนี่คือส่วนวิธีการยกปัดน้ำฝนนะครับ เวลาเราล้างรถเสร็จอะไรเสร็จก็คือกด1ทีอีกซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะลงในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาว่าสมมุติเราดับรถ หรือว่าเราปิดสวิตช์ on ไปเกิน 15 วิแล้วมันกดไม่ขึ้นนะครับ อันนี้จะลอง วิธีที่กดไม่ขึ้น นะครับ อันนี้คือปัดน้ำฝนจะยกไม่ได้ละ วิธีแก้นะครับก็คือทำวนลูปใหม่อีกรอบนะครับ เปิด on ไฟขึ้นมานะครับ2รอบ แล้วก็ off ไฟ1รอบ เราค่อยกดภายใน 15 วิ โอเคครับ นี่คือเทคนิคดีๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ MG นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ